สวัสดีครับ
ช้อน
พี่น้องปองโกพี่น้องปองไปนะครับ
สบายสบายมานี่
วันนี้งานวันเกิดของ
ให้ให้ให้ถือไว้
แม่แต๋วนะครับ กับพ่อเอก
ให้ ให้ถือไว้วันเกิดนะ
กับพ่อเอก โต้นพรัตน์นะครับ วันนี้ขอบคุณ
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับ
ก็แม่แต๋วก็
แม่พรพิรดีกับผู้ใหญ่บ้านสายจวนนะครับเป็น
แล้วจุด ไปจุดตรงมันดิไปจุด
นะครับ สนับสนุนเค้กมาเมื่อนี้นะครับ
นี่ เออโอเค
อยากจะไปเซอร์ไพรส์พี่น้อง
เออโอเค
นะครับเซอร์ไพรส์กับพ่อเอก
ไม่ใช่อยู่ไหน ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เก็บให้ใจเย็น
นี่ครับ โอ้ มามาพี่น้อง
ไปแช่ไปแช่
นะครับ มาเซอร์ไพรส์ กับพ่อเอกโต้นพรัตน์ กับ
เค้กสวยมาก
โอ้สวัสดีครับ เจ้าคืองามแท้ <laughs> งามอีหลี
รู้จักตัวจริง
นะครับ พี่น้อง
อ่าจุด
นี่ครับ มาเซอร์ไพรส์
ไหนล่ะ
นะครับ
โอ้ยเดี๋ยวมันจุด
เซอร์ไพรส์พ่อเอกโต้นะครับ เซอร์ไพรส์พ่อเอกโต้กับ แม่แต๋วแม่ครัว
เอ้าเกิดมื้อเดียวกันบ่
ฮะ
เกิดมื้อเดียวกันบ่
ห่างกันสองมื้อแต่
แม่แต๋วเมื่อวานโตพรุ่งนี้
จับจับมาใส่มื้อนี้ซื่อ
อ๋อ
อืม นี่ครับ
เดี๋ยวรอไฟแช็กก่อนพี่น้อง
ไฟแช็กรอไฟแช็กก็พี่น้อง
ไม่ติด ช้อนวิ่งไปเอา เอาได้แล้วมาแล้ว
นะครับ ตอนนี้ เสื้อไฟเป็นอย่างหนักเลยครับ ตอนนี้ครับ โอ้ ขอบคุณ
จุดจุดจุด
กับแม่พรเด้อกับกับพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับซื้อเค้กสองปอนด์ไปเลย
จุด
ครับเซอร์ไพรส์
ขอบคุณหลายๆเด้อกับทีมงาน
กับทีมงาน อันนี้ ปลาสมไม้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
นางเอกน้อย
โอ้นางเอกน้อยอรซ่อนอ่อนแอนโอ้ย
แต่
เจ้าปีนี้เจ้างามอีหลี
วันนี้จะไปจะไปจะไป
สุดยอด
จะไปครับนี่ทีมงานของ เราจะไป
แม่นซื้อไปจะไปปั๊บพี่น้องอย่าเพิ่งปากเด้อ นะครับ
เดี๋ยว
โอเค
โอเคเดี๋ยวปิดไฟดีก่อน
ไปปิดไป
ไปเดี๋ยวไป
ไป
ปิดไฟ
พี่น้อง มานะครับเสื้อไผ่คือพ่อเอก โต้นพรัตน์นะครับ โอ้ เป็นยังบุญยังบุญ Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอาไว้พอ
Happy birthday to you
อ่ะให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้พ่อทูลให้พ่อทูลอวยพร
อันนี้มันดังไหมนี่ เช็คเอามันขึ้นมาดังวะ
เอ้าบ่เปิดเนาะ
มันติดน้ำลายผู้ใดวะ
ไม่ใช่ฐานหมดแล้วเหรอ
นี่ครับมื้อนี้พระเอกงานวันเกิดพระเอกโต้ นพรัตน์ครับกับแม่แต๋วนี่
มันเป็นชิบมา
โอ้ฮะ
มันเป็นเจียวชิบมา
เอ้าเสื้อไผ่เนาะ
ซื้อไปเลย ได้วาง
อือ
แล้วก็อธิษฐาน
เช็คเช็คเช็ค
เออ
เปิดไฟเปิดไฟเลย
เปิดไฟได้แหละ
เปิดไฟเลย
โอ้ยโอเคว่ะกูบอกโอเคว่ะโอ้
นี่
ย
หาพ่อทูลพ่อทูลอวยพรดีกว่า
เอาเอายื่นยื่นให้เขาถือจะแหละ
กับทีมงานครับโอ้
เสียงไง
นี่โอ้
เจ้าไม่อยากเดียวอ่ะ
พ่อทูลอวยพร
ฮะ
เจ้าไม่อยากดิ้
ให
อันนี้ก็
เจ้าไม่อยากดิ
เอามักเนาะ
สรุปแล้ววันเกิดผู้อยู่ทั้งคนหรือวันเกิดผู้สองคนทั้งปี
สองคนตั้งปีครับ
เตี้ย
ครับโอ้ย
เตี้ยมา
โอ้ย
เอา
เนี่ย
มื้อนี้
ยกเตี้ยกันได้ตัว เตี้ยกันได้ตัว
พ่อก็เป็น ตัวแทนของ
ไทยคลิปปะ
พ่อพยาบาลแม่พ่อ
ครับ
เอา
พ่อ
เอา
ทุนเสี่ยวพยาบาลเนาะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของ แม่แต๋วพร้อมด้วยพระเอก
โต
โต้นพรัตน์เนาะ
โต นพรัตน์
ก็ได้โอกาสว่ามาจัดอยู่บ้านพ่อเนาะโอเคก็ได้มันตรงกับวันแม่พอดีงานมันจะนิดหน่อยจริงๆพ่อกับแม่จะมาแต่ว่าติดงานอยู่ที่
ครับ นี่แม่พระเอกโตก็มาครับ
บ้านคุณแม่ทางนู้นเนาะ
ครับ
เอาสำหรับวันนี้ก็พ่อก็ขออวยพรให้ทั้งสองคนให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดดีทำดีสิ่งดีจะตามมา
นี่ครับ
คิดหวังสิ่งใดก็สมใจปรารถนา ฟังเอาเด้อ เฮ็ดหยังก็ได้ อย่าไปคิดโกงผู้อื่น คิดว่าเจ้าของเฮ็ดดีที่สุดในโลกแค่นั้น เว้าพื้นก็อย่าไปเว้าพื้นผู้อื่นครับเว้าพื้นเจ้าของเว้าพื้นผัวเว้าพื้นเมียพ่อ
ครับ ครับแม่น
ผู้อื่นอย่าไปเว้าครับอันนี้ผมย้ำที่สุดเลยคำนี้
เออ
เอาสุดท้ายนี้ก็ขอให้ มีทุกคนฮักคนหอม เอฟ ซี รัก เอฟ ซี หอม
ครับ
เคาะใหม่พ่อเคาะใหม่
หอมสบายทีนี้
เคาะตรงข้างบนมัน
มันรุ่นพิเศษเลยลูก
ครับ
แม่วันนี้กูโอ้ย
นี่ครับ
ก็ขอให้ หนักแน่น เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศนะ เขาเห็นทุกคนเด้อผู้ใดเฮ็ดดีผู้ดีเขาเห็นหมดนะ
เออ
พ่อกับแม่ จะเป็นผู้ เชิดชู แต่บ่รู้ว่าเขาสิฮักเขาแบบไหน
ครับ
เราต้อง เป็นตัวของเราเอา สุดท้ายนี่ก็ขอให้หนักแน่น ตั้งที่เจ้าของตั้งใจไว้ ว่าเจ้าของ เดินมาตรงนี้มาเห็นอย่าง มาหมอลำมาเพื่ออย่าง แม่นบ่ล่ะครับตั้งใจเอาครับ แม่นบ่
งานครับ
ครับ
นี่
Happy birthday to you.
โอ้มันรุ่นพ่อที่ลูกพ่อกับว่ามัน
มันเป่ามันเป่าเป่า
รุ่นเป่าเลยเป่าให้ดับนะคะเป่าให้ดับเอาเป่าให้ดับเอาเป่าให้ดับ
เป่าเออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ย
เอา
เป่าให้ดับ
เฮ้ย โอ้ยรับโอ้ยรับเออ
วางลงวางลง
เอา เออ
โอ
เออ
อันนี้นิดนึงบนท่านให้อันนี้นะเดี๋ยวให้พ่อเพิ่มดีเพิ่มเติมนิดนึง
ครับ
เอาออกเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ้
โอ สุดยอดครับ
ว่าเป็นยัง
ให้พ่อพ่อ
ให้ให้อวยพรเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่
พ่อพ่ออวยพร พ่ออวยพร
โอ้ยไปแค่ไปซื้อแล้วกันตัวไหนเค้ก
เอาแป๊บนึงพี่โต พี่โต
มื้อนี้ก็
ไปยังโอ้ยเครียด
โอ้ของพ่อ
มันดังบอกพี่พี่สมัยมันดังไหม เออดังแล้วเอาโอเค
ครับมื้อนี้ก็เป็น มื้อดีของลูกทั้งสอง
ครับผม
ก็ขอให้ ดวงชะตาชีวิตเปิด ดวงการเงินเปิด ดวงการงานเปิด คิด สิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ต่อสู้ไปในมื้อข้างหน้า สิ่งใด หวังสิ่งใดมุ่ง ขอให้ประสบผลสำเร็จ ในชีวิต คิด แนวใดคิดประสงค์สิ่งใด ถ้าคิดดีทำดีต้องได้ดี เจริญเจริญเด้อร่ำรวยนำสุขภาพ
ครับ ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับจังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ
เอาคุณแม่ด้วยอวยพรให้คุณแม่สิ